สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลทุกๆคนนะคะ วันนี้แม่ขวัญและครอบครัวยังอยู่ที่เมือง taupo New Zealand นะคะทุกคน แม่ขวัญกำลังพามาเดินเล่นวิวตรงข้ามโรงแรมนะคะทุกคน
ทางโน้นเป็นที่ที่เราพักนะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ เดี๋ยวเราจะเดินเลาะทางชายฝั่ง เพราะว่าเห็นตลาดนัดทางโน้นนะ แล้วก็มีร้านกาแฟด้วย อันนี้ด้วยพารา เขาเรียกว่าอะไร
Parcel
โอ้ กี่บาทไม่รู้
I want to go.
โอ้ยอยู่ค่ะหนูมัน
ไม่มี baby
Oh.
สูง 500 feet กับ 1,000 feet
Scared.
โอ้
1,000 feet is the best.
บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน
อันนั้นคือ Taupo Fire Station
ทางนี้จะเป็นจุดชมวิวของเมือง taupo นะคะทุกคน จะเป็นจุดที่สูงสุดนะคะ แล้วข้างหน้าที่ทุกคนเห็นนะคะ จะเป็นกลองนะคะ สามารถตีได้ด้วยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นความสูงจากจุดชมวิวถึงข้างล่างค่ะทุกคน
เสียว
186 เมตรสูงมากๆเลยค่ะเสียวมากเลยทุกคน
สูงมากเฮ้ยน่ากลัว
แต่บรรยากาศก็ดีมากเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังมาที่ร้านอาหารไทยที่เมือง taupo ค่ะทุกคน บรรยากาศหน้าร้านก็จะประมาณนี้นะคะ อาหารน่ารับประทานมาก
อันนี้มาเข้าร้านอาหารไทยนะคะทุกคน
เมนูทางร้านก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นเมนูแนะนำที่ตั้งอยู่หน้าร้านนะคะ ตอนนี้แม่ขวัญก็กำลังรออาหารอยู่นะคะ คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้ เราสั่งชานมไข่มุกมาค่ะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ อาหารของเรามาแล้วค่ะทุกคน มีซุปหน่อไม้ แบบ อีสานเลยนะคะ อันนี้เป็นก้อยเนื้อนะคะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ ร้านนี้แม่ขวัญแนะนำเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ New Zealand นะคะ มาเที่ยวนะคะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ ก็คือฝีมือเขาดีมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นส้มตำนะคะทุกคน แซ่บ มีหมูกรอบด้วยค่ะทุกคน ตำถาดนะคะ ตำถาดที่ New Zealand นะคะทุกคน อันนี้เป็นลาบที่เราสั่งมานะคะ
อร่อยไหม
สำหรับคลิปวันนี้แม่ขวัญก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้วไปเที่ยวด้วยกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ